เป็นการเปิดคุณสมบัตินะคะผู้สูงอายุผู้พิการนะคะที่จะได้รับสวัสดิการการซ่อมหรือการสร้างบ้านหรือว่าการการปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะคะซึ่งเรื่องนี้เปิดเผยมาจากทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกว่าทางกระทรวงพมเนี่ยนะคะมีการเร่งที่จะประชาสัมพันธ์การดูแลสวัสดิการในกลุ่มเปราะบางนะคะเช่นในเรื่องของการซ่อมการสร้างบ้านให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะคนพิการรายได้น้อยในที่นี้หมายถึงไม่เกินรายละไม่เกิน
ค่ะ อืม ค่ะ
สี่หมื่น บาทนะนะคะเป็นผู้สูงอายุด้วยก็ได้นะคะแต่ด้วยงบประมาณที่มีจำกัดนะนะคะก็เลยขอความร่วมมือกับทางภาคเอกชนในพื้นที่ค่ะขอสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์การสร้างบ้านนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
หมายถึงแบบถ้ามีช่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะในชุมชนนะนะคะจากทางช่างทหารก็ดีหรือว่าช่างในชุมชนก็ดีนะคะก็มาช่วยร่วมมือกันนะคะซึ่งกรณีของผู้สูงอายุนะที่จะได้รับสิทธิสวัสดิการนี้นะคะต้องเป็นผู้ที่มีอายุ
ค่ะ อืม ค่ะ
หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะอยู่ในครอบครัวยากจนนะคะแล้วก็อาศัยอยู่ในที่พักที่ทรุดโทรมไม่มั่นคงนะคะหรือว่าอาศัยอยู่ในครอบครัวที่ไม่น้อยอ่าอาศัยตรงจุดเนี้ยไม่น้อยกว่าหนึ่งปี
อืม ค่ะ อา คืออยู่มานาน
ใช่นะคะแล้วก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนขั้นตอนของการพิจารณานะคะในต่างจังหวัดเนี่ยนะคะทางอปทหรือว่าองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะจะเป็นการสำรวจข้อมูลผู้สูงอายุนะคะที่ต้องการซ่อมแซมนะแล้วก็ส่วนผู้ที่อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครก็จะเป็นการสำรวจโดยทางพื้นที่เขตนะคะแล้วก็ดูต่อไปว่าว่าบ้านไหนที่ที่เข้าข่ายนะคะกรณีผู้พิการนะคะต้องมีคุณสมบัติก็คือนะคะมีบัตรประจำบัตรประจำตัวประชาชนนะคะเป็นบัตรประจำตัวของคนพิการนะคุณนะคะอยู่อาศัยไม่น้อยกว่าหกเดือนนะคะแล้วก็ที่อยู่ไม่มั่นคงไม่เหมาะกับสภาพของผู้ผู้พิการเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื
นะคะแล้วก็มีรายได้น้อยไม่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐนะคะหรือว่าได้รับการช่วยเหลือแต่ว่าไม่เพียงพอนั่นเองนะคะขั้นตอนการพิจารณาในกรุงเทพก็สามารถที่จะไปยื่นได้นะคะเป็นคำร้องในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะคะที่ศูนย์บริการคนพิการกรุงเทพหรือว่าสาขาต่างๆนั่นเองนะคะส่วนต่างจังหวัดนะก็สามารถไปยื่นได้ที่พมจนะคะซึ่งพมจนี้ก็คือหมายถึงที่พมจังหวัดนั่นแหละนะคะก็เหมือนกันในส่วนของขั้นตอนรายละเอียดเหมือนกันนะคะหรือว่า
ม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านใดที่แบบว่าไปยื่นยังไงอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้นะคะโทรไปที่หนึ่งสามอ่าหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็จะเป็นเบอร์สายด่วนนะ
สายด่วนของ พม.
ใช่
นะคะ
ใช่ไว้ให้สอบถามได้นะคะ